การแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรื่องความยั่งยืนในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำมันคือทางรอดแนวนโยบายสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นแนวนโยบายสิ่งแวดล้อมที่แฝงอยู่ในแต่ละสาขาอย่างเช่นขนส่งสาธารณะในประเทศไทยนั้นเนี่ยต้องเท่าถึงและเท่าเทียมเนี่ยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยน mindset ของคนอันนี้คือปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่ยากที่สุดพูดตรงๆเวลาผมไปไหนเนี่ยแล้วต้องรับถุงพลาสติกมาเนี่ยคือมันก็ต้องรับนะแต่ผมอาย สวัสดีครับผมท๊อป วราวุธครับ ท๊อป วราวุธศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาครับ ทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์มา 4 ปีเนี่ยนะครับประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็น top priority คือพอพูดคำว่าสิ่งแวดล้อมผมคิดว่ามันดูจะผิวเผินเกินไปภาพรวมใหญ่ๆจริงๆเนี่ยมันคือคำว่า sustainability การรักษาอะไรให้มีความยั่งยืนและผมคิดว่าประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยมีความยั่งยืนขึ้นแนวนโยบายสิ่งแวดล้อมที่ดีจะต้องไม่ใช่นโยบายสิ่งแวดล้อมโดดๆออกมามันจะต้องเป็นแนวนโยบายสิ่งแวดล้อมที่แฝงอยู่ในแต่ละสาขาอย่างเช่นนโยบายเรื่องการเกษตรนโยบายเรื่องการศึกษานโยบายเรื่องเศรษฐกิจเรื่องคมนาคมในแต่ละส่วนนั้นจะต้องมีคำว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นตัวอย่างเช่นเรื่องการศึกษาต้องมีสิ่งแวดล้อมเข้าไปเกี่ยวอย่างไรเราจะต้องปลูกฝังคำว่า sustainability แล้วก็ environmental factor เนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเลยอย่างเช่นที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากจะเชื่อเลยสุพรรณมีโครงการเรียกว่าเยาวชนคนดีศรีสุพรรณมีมาเนี่ย 20-30 ปีละตั้งแต่สมัยพ่อบรรหารยังอยู่แล้วพ่อบรรหารเป็นคนเริ่มนโยบายนี้มีอยู่11ข้อแต่ขอพูด2ข้อแรกข้อ1เนี่ยรักษาความสะอาดบ้านเรือนและชุมชนข้อที่2รักษาสิ่งแวดล้อมทุกที่ของแผ่นดินไทย2เรื่องนี้เป็นสิ่งที่พ่อบรรหารพูดมาเมื่อ30ปีที่แล้วและวันนี้มันกำลังจะมาเป็นปัญหาที่หลอกหลอนประเทศไทยเราอยู่ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่านโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะผนวกเข้าไปอยู่ในการศึกษาให้เด็กๆนั้นเนี่ยได้เข้าใจตั้งแต่เด็กเลยว่าสิ่งแวดล้อมสำคัญอย่างไรทำไมเราต้องทิ้งขยะให้เป็นที่ทำไมเราควรจะคัดแยกขยะแล้วถ้าไม่ทิ้งให้มันเป็นที่เป็นทางทิ้งกันเกลื่อนกลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่รักษาสิ่งแวดล้อมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับลูกๆในอนาคตอย่างเช่นท่านปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยเคยไปดูงานจำไม่ได้ไม่แน่ใจไต้หวันหรือเกาหลีแต่ว่าพอเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยเขาเอาถังขยะมาแล้วก็เทลงไปบนพื้นแล้วก็ให้แขกทุกคนมานั่งซอสขยะมันแยกขยะกันให้เป็นนี่คือการสอนเด็กผนวกเข้าไปในการศึกษาเพื่อเขาโตขึ้นมาจะได้มีคำว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยฝังอยู่ในก้นบึ้งหัวใจว่าไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีเรื่องสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมกับการเกษตรนโยบายของชาติไทยพัฒนาครับเราพูดถึงเรื่องเกษตรรุ่นใหม่ขายคาร์บอนเครดิตได้การที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรการที่จะใช้ปุ๋ยให้น้อยลงการที่จะเอาคนเก่งมานำประเทศเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนะครับมาให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรการที่จะเอาสารอินทรีย์อย่างเดียวเนี่ยมาทำการเกษตรไม่ต้องใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์แล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงแล้วนี่คือเขาเรียกว่า Green Agriculture การทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ต้องมีน้ำเสียสารเคมีตกค้างอยู่ในผลผลิตทางการเกษตรเวลาเอาไปขาย และที่สำคัญที่สุดเมื่อปรับเปลี่ยนวิธีทำการเกษตรแบบที่ชาติไทยพัฒนานำเสนอคือการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งนั้นเนี่ยมันจะลดก๊าซเรือนกระจกไปได้เกือบ 70% เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้ข้าวของเรานั้นเนี่ยเป็นข้าวคาร์บอนต่ำแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็น sustainable rice วันนี้แม้แต่รถเมล์ในกรุงเทพก็เริ่มเปลี่ยนเป็น EV แล้วฉะนั้นทุกนโยบายมันจะมีคำว่าสิ่งแวดล้อมเข้าไปสอดแทรกอยู่ในทุกๆมิติ ไม่ใช่ victory นะคะแต่ให้แค่2อันนี้ไม่ได้ว่าภาครัฐหรือภาคประชาชนอย่างเดียวว่าทั้งคู่เลยรวมทั้งตัวพี่เองด้วยภาครัฐต้องเข้มข้นมากกว่านี้ต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้เวลาพูดถึงภาครัฐในมิติของกระทรวงทรัพย์เราทำงานกันมาเต็มที่ตลอด4ปีกว่าที่ผ่านมาแต่ในทุกๆกระทรวงคุณต้องเดินหน้าให้เข้มข้นมากกว่านี้อย่างเช่นปัญหา PM2.5 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้แค่ในเมืองหลวงเนี่ยเราเห็นแล้วว่าต้นตอของ PM2.5 นั้นเนี่ยส่วนใหญ่เกือบ 70% เลยเนี่ยมาจากท้องถนนดังนั้นการดูแลรักษาเครื่องยนต์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานรถยนต์นั้นเนี่ยจะต้องเข้มงวดให้มากกว่านี้เป็นเท่าตัวถ้าเป็นนโยบายผมไปจับรถคันไหนว่าควันดำปล่อยออกมาวิ่งเนี่ยนอกจากลงโทษรถคันนั้นแล้วเนี่ยผมจะตามไปลงโทษตรอ.ที่ตรวจสภาพรถคันนั้นด้วยเพราะมันต้องตรวจสภาพรถอยู่ทุกปีแม้แต่ในเรื่องการเกษตรจะทำอย่างไรที่จะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะไม่ให้เผาเอาผลผลิตที่เหลือใช้ทางการเกษตรนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้อีกไปทำไบโอชาไปแปรสภาพเพื่อให้กลับมาเป็นรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอีกดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคุณต้องทำงานกันให้อย่างเต็มที่มากกว่านี้เจาะลึกเข้าไปเข้าใจถึงหัวจิตหัวใจของพี่น้องประชาชนก่อนนั่นคือในส่วนของภาครัฐในส่วนของภาคพี่น้องประชาชนข้อที่1ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าจะเป็นนโยบายแก้ไขปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันจะกระทบกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคนเพราะปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องยอมรับก่อนว่ามันเกิดมาจากความสะดวกสบายของคนอย่างเช่นฉันจะทิ้งขยะฉันก็ทิ้งอย่างเงี้ยมันสะดวกแต่ปัญหาที่ตามมาคือมันก็เกิดปัญหาขยะเกลื่อนกลาดไปหมดไปซื้อของฉันจะเอาถุงพลาสติกก็เอาแบบ single use มาเพราะมันสะดวกฉันออกจากบ้านไปฉันไม่ต้องพกถุงผ้าเพราะมันสะดวกดังนั้นการที่เราจะแก้ไขปัญหาอย่างเช่นจะกำจัดถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง single use plastic bag ให้หมดไปจากประเทศไทยความสะดวกมันจะหายไปการที่จะกำจัด PM2.5 ออกไปท่านต้องดูแลรักษารถต้องเอารถตรวจเช็คสภาพทุกปีมันไม่สะดวกมันมีต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ต้นทุนเหล่านั้นมันเป็นต้นทุนที่เราจะต้องจ่ายเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเอาไว้การแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเหมือนตบมือต้องตบมือสองข้างภาครัฐตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังภาคประชาชนถ้าไม่ให้ความร่วมมือมันก็ตบมือกันไม่ดังเช่นกัน ผมขอเพิ่มข้อที่ 7 ได้ไหม แล้วผมคิดว่าเป็นข้อที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่1ถึง6ได้ เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม แก้ที่ตรงนี้ก่อน ตราบใดที่คนไทยรวมถึงทุกๆฝ่าย 66 ล้านคนเนี่ยยังคิดแบบเดิม ยังทำทุกอย่างแบบเดิม ยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดยังไม่เปลี่ยนวิธีทำเนี่ย6ข้อแรกที่พูดมามันจะไม่มีทางแก้ได้เลย ดังนั้นการที่จะทำงานได้ทุกฝ่ายร่วมกันมา integrate เข้าด้วยกันนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจความหนักหนาสากรรจ์ของปัญหาซะก่อนว่าปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะกระทบกับชีวิตของฉันอย่างไร ลูกฉันครอบครัวของฉันจะมีผลกระทบอย่างไร ผมเชื่อว่าคนภาคเหนือรู้กันดี แต่ว่าคนที่เผาเนี่ยคนที่ทิ้ง คุณรู้หรือเปล่า ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุด แม้แต่วันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราจะยกเลิกลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งเนี่ยเมื่อ3ปีที่แล้วตอนที่เราเริ่มนโยบายนี้เนี่ยโอ้ยดราม่ากันออกมาเยอะแยะ แต่ถามว่าทำไมเวลาเราไปเมืองนอกเราบอกเอ้ยเราไปประเทศนี้เราเฮ้ยอย่าลืมนะต้องพกเอาถุงผ้าไปด้วยนะเขาไม่แจกถุงพลาสติกมาอ้าวทำไมที่ไปต่างประเทศทำได้ แล้วทำไมอยู่ประเทศไทยเราทำไม่ได้ ดังนั้นหัวใจสำคัญของปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันคือ mentality ความคิดก่อนต้องเปลี่ยนวิธีคิดต้องเปลี่ยนวิธีทำเอาแค่ไปไหนมาไหนพกกระติกน้ำไหมอย่างทุกวันนี้เวลาผมไปไหนเนี่ยกระติกเนี่ยผมพกมาเนี่ย4 ปีละตั้งแต่เป็นรัฐมนตรี ตอนแรกก็พกเพราะว่ามันเป็นเหมือน symbolic ไปไหนมีกระติกน้ำได้โชว์ว่าจะเป็นรัฐมนตรีทำเป็นตัวอย่าง แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วเป็น habit ว่าผมไปไหนผมต้องมีกระติกน้ำไปด้วย ปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่จริงนั้นคือการเปลี่ยนนิสัยคนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยน mindset ของคนอันนี้คือปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่ยากที่สุดมากกว่า 6 ข้อที่บอกมาเมื่อสักครู่พูดตรงๆเวลาผมไปไหนเนี่ยแล้วต้องรับถุงพลาสติกมาเนี่ยคือมันก็ต้องรับมานะแต่ผมอายผมเริ่มรู้สึกอายที่ผมจะหิ้วถุงพลาสติกถ้าคนส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกแบบนี้กันมากขึ้น ก็จะเปลี่ยนวัฒนธรรม ค่อยๆ ลดการใช้ single use plastic bag คือไม่ได้ให้ไม่มีถุงพลาสติกในประเทศไทยนะครับเพียงแต่ว่าถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งเนี่ยขอให้ไม่ใช้ไอ้ที่เราเรียกกันถุงก๊อบแก๊ปถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยมันหนาประมาณ 35 ไมครอนถ้าเกิดเราทำให้ถุงมันหนาประมาณสัก 70 หรือ 80 ไมครอนถุงหนาอย่างดีเลย ทุกคนจะเก็บเอาไปใช้ใหม่ถุงพลาสติก1ใบเอากลับมาใช้ใหม่ 5 รอบ เราก็ประหยัดขยะไป 5 ชิ้นแล้วเรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องอะไรมากเลย ปรับเปลี่ยนวิธีแค่นี้ตอนนั้นก็มีคนดีใจ แต่ว่าก็ยังมีพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องมาจ่ายตังค์ซื้อถุงพลาสติกด้วย กระทรวงทรัพย์ทำไมไปเข้าข้างนายทุนไปห้างซื้อของตั้งเยอะแยะต้องซื้อถุงพลาสติกอีก อันนี้มันเป็นการเอาเปรียบกัน นี่คือต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อนอึกอักคุณจะคิดว่าคุณเสียตังค์เพื่อซื้อถุงพลาสติกเนี่ยมันไม่ใช่ คุณต้องคิดก่อนว่าไอ้เงินที่คุณเสียค่าซื้อถุงพลาสติกเนี่ยมันคือ penalty ที่ต้องจ่ายสำหรับการที่คุณลืมเอาถุงพลาสติกมา แล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดบ้างว่า ในเมื่อนายทุนเขาหมดเงินไปเป็น10 10 ล้าน ผลิตถุงเหล่านี้มาขายเนี่ยทำไมพวกเราไม่รวมหัวกันทั้งประเทศเลยโค่นนายทุนเอาให้นายทุนเจ๊งไม่ต้องซื้อถุงพลาสติกเลยสักใบเดียวจะไปห้างไหนจะเข้าร้านสะดวกซื้อไหน รวมหัวกันเลย ไม่ใช้เอาให้บริษัทมันเจ๊งไปเลย แต่มันไม่สะดวก แต่การที่ฉันไปในร้านตัวเปล่าแล้วฉันหิ้วถุงพลาสติกออกมามันสะดวกกว่า นี่คือสาเหตุที่เราบอกว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิด ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีทำถ้าคิดแบบนี้อยู่ขยะมันก็ไม่มีวันหมดจากประเทศไทย การจัดสรรที่ดินทำกินวันนี้ พี่น้องประชาชนมีปริมาณจำนวนมากขึ้นทุกวัน ประเทศไทยมีประชากรวันนี้อยู่ 66 ล้านคน ที่ดิน 323 ล้านไร่ อีก 20 ปีจากนี้ที่ดินในประเทศไทยมันก็ 323 ล้านไร่อยู่ แต่ประชากรมันจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ดังนั้นหัวใจสำคัญคือการจะทำอย่างไรให้ที่ดินทำกิน 1 ไร่ สามารถเลี้ยงปากท้องได้มากกว่าที่มันเป็นอยู่ในทุกวัน คนเพิ่มขึ้น ถ้าทุกคนจะต้องมีที่ดินของตัวเองอยู่เนี่ยแล้วเราจะไปเอาที่ดินจากไหน มันไม่งอกกว่านี้แล้ว จะทำที่ดิน 2 ชั้น แบบทำถนน 2 ชั้นมันก็ไม่ได้ ดังนั้นแปลว่าการจัดสรรที่ดินทำกินนั้นเนี่ยจะต้องมี ความเท่าเทียมและก็เท่าถึงแนวทางของคทช.ที่รัฐบาลทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยคือการให้สิทธิทำกินกับพื้นที่แล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหลานได้แต่ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์ดังนั้นไม่สามารถซื้อขายได้ดังนั้นปัญหาการเรื่องจัดสรรที่ดินทำกินตรงไหนที่ที่ของรัฐไปทับซ้อนกับที่เอกชนหรือของพี่น้องประชาชนเราต้องแก้ปัญหาต้องคืนสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนแต่ไม่ได้ให้กับนายทุนนะไม่ใช่พี่น้องประชาชนนายทุนบอกฉันก็เป็นพี่น้องประชาชนบอกไม่ใช่เราต้องทำให้กับเกษตรกรผู้ที่ยังยากไร้อยู่ให้เขามีโอกาสสามารถยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองแล้วก็หาเงินมาเลี้ยงได้เรื่องที่ดินทำกินเนี่ยจะต่างเรื่อง mindset นิดหน่อย ข้อหนึ่งเนี่ยกลับไปเรื่องเกษตรก่อนนี่คือหัวใจสำคัญเลยเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรของบ้านเราเราบอกเกษตรรุ่นใหม่ขายคาร์บอนเครดิตได้จากการที่เมื่อก่อนพี่น้องเกษตรกรทำนา 3-4 เดือนเนี่ยนาปรังเนี่ยนะคะมีน้ำอยู่ในนาตลอดตอนนี้เราจะปรับเปลี่ยนเป็นเอาปลูกแบบเปียกสลับแห้งคือตอนที่ข้าวเริ่มตั้งท้องเราเดรนน้ำออกจากนาให้หมดแล้วก็ทำให้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันหายไปเกือบ 70% ข้าวก็ไม่ตายนะครับถามว่าข้าวจะตายไหมข้าวไม่ตายตรงกันข้ามนอกจากไม่ตายแล้วเนี่ยมันโตมากกว่าเดิมด้วยผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 30% ต่อไร่เนื่องจากเราเดรนน้ำออกเนี่ยครึ่งทางเนี่ยเราประหยัดน้ำไปครึ่งนึงแล้วในการที่จะปลูกข้าวที่สำคัญเราบอกว่าวันนี้นโยบายหนึ่งสำคัญของชาติไทยพัฒนาคือว่าการที่ให้คนเก่งเข้ามาช่วยบริหารประเทศช่วยทำงานกับประเทศเราดึงเอาปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงใช้อินทรีย์วัตถุที่เราหาได้ในท้องถิ่นของเราใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆเหล่านี้นี่คือการรักษาสิ่งแวดล้อมในมิติเรื่องของการเกษตรแล้วก็เป็นนโยบายหลักของชาติไทยพัฒนาด้วยและการทำแบบนี้เนี่ยมันได้คาร์บอนเครดิตมามันจะทำให้เงินในกระเป๋าชาวนาพี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้นด้วยนี่คือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเวลานี้ปัญหาในประเทศไทยมีมากมายทำไมไม่เอาคนเหล่านี้เข้ามาเรามีตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปสอนตรงนั้นสอนตรงนี้แล้วก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าสำเร็จเราจ้างเขาเลยแล้วดึงความรู้ของคนเหล่านี้มาเนี่ยมากระจายให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพจิตปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องการเกษตรต่างๆเหล่านี้เราดึงเอาคนต่างๆเหล่านี้เข้ามาแล้วก็ทำงานให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความยั่งยืนของประเทศไทยมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่แนวทางที่เราบอกว่าขนส่งสาธารณะในประเทศไทยนั้นเนี่ยต้องเท่าถึงและเท่าเทียมเนี่ยคือตอนนี้ปัญหาอย่างเช่นขนส่งสาธารณะเนี่ยมันไม่มี feeder ไปจนถึงประตูบ้านอย่างน้อยในชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมันอาจจะต้องมี feeder ให้มาถึงสถานีที่เป็น hub ไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือหรือทางรางเพื่ออำนวยความสะดวกไม่ต้องเดินทางไกลจนเกินไปแต่ว่ามันก็แปลว่าเราจะต้องเดินกันเยอะขึ้นหน่อยแต่ผมเชื่อว่าในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้สุขภาพเราดีด้วยขึ้นเช่นกันยกเว้นในตอนช่วงเมษาอย่างนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยถ้าเราทำให้ขนส่งสาธารณะมันครอบคลุมแล้วก็เข้าถึงในทุกๆชุมชนเนี่ยมันก็จะลดปริมาณรถยนต์ที่มีอยู่บนท้องถนนให้มันน้อยลงไปนี่คือแนวคิดหลายๆอย่างของชาติไทยพัฒนาวันนี้เนี่ยในอาเซียนเราเองเนี่ยเรามีอาเซียน Transboundary Haze Pollution เป็นข้อตกลงในอาเซียนด้วยกันเองเลยเกี่ยวกับเรื่องการเผาไหม้แต่ปัญหามันคือว่าไอ้เวลานั่งคุยกันบนโต๊ะก็คุยกันสวยหรูกลับไปประเทศแต่ละคนก็พี่ก็เผากันอุตลุดอย่างเช่นที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ดังนั้นวันนี้เนี่ยเอาทางภาคเหนือเราก่อนเรามีเพื่อนบ้านทั้งทางอยู่ทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตกเราไปดูเพื่อนบ้านของเราที่สิงคโปร์เขาออกกฎหมายขึ้นมา Transboundary Pollution Act เขารบกับอินโดเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วว่าทำไมอินโดเวลาเผาต้นปาล์มแล้วควันจากอินโดมันก็มาที่สิงคโปร์เขารับไม่ได้อินโดก็บอกว่าเผาในอินโดก็จริงแต่มันเป็นบริษัทสิงคโปร์ทั้งนั้นนะคนสิงคโปร์นั้นที่มา invest อยู่ในอินโดแล้วก็ทำการเผาจนไปกระทบประเทศของ you เองก็เป็นเหตุให้สิงคโปร์เนี่ยเขาก็ออกกติกาเขามาว่าเขาจะลงโทษคนของเขาแหละถ้าหากว่าไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านแล้วไปเกิดการเผาเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วทำให้คนของเขาลำบากผมคิดว่าแนวคิดนี้จะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยถ้าหากว่ามีบริษัทของไทยทำการเกษตรหรือทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วเกิดการเผาไหม้ขึ้นแล้วมันมากระทบกับวิถีชีวิตของพี่น้องคนไทยบริษัทเหล่านั้นต้องรับผิดชอบจะในรูปแบบของค่าปรับในการลงโทษมาตรการอะไรต่างๆจะต้องมีกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาในข้อที่1ในพื้นที่ของไทยเราเองต้องบอกว่าทุกหน่วยงานเนี่ยต้องทำงานของตัวเองให้เข้มงวดมากขึ้นอย่างเช่นทางภาคเหนือพื้นที่หลักๆที่มีการเผาไหม้มันจะมีอยู่3ส่วนใหญ่ๆ1ในส่วนของอุทยาน2ในพื้นที่ของป่าสงวนแล้วก็3ในพื้นที่ของการเกษตรใน3พื้นที่นี้เนี่ยกระทรวงทรัพย์มีกำลังคนมีงบประมาณในการที่จะดูแลได้เนี่ยคืออยู่พื้นที่เดียวคือในพื้นที่ของกรมอุทยานก็คืออุทยานทั้งหลายที่อยู่ทางภาคเหนือซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะจะเห็นว่าเพื่อนๆอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าของกระทรวงทรัพย์เนี่ยได้รับบาดเจ็บไปก็เยอะเสียชีวิตไปก็หลายนายรายล่าสุดที่เสียชีวิตไปที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยเป็นผู้สมัครระบบบัญชีรายชื่อของพรรคชาติไทยพัฒนาด้วยนะก็เสียชีวิตไปดังนั้นเนี่ยในส่วนของกระทรวงทรัพย์ในพื้นที่อุทยานเราสั่งปิดเราดำเนินการโหมน้ำดับไฟมีทั้งอุปกรณ์ทั้งกำลังคนเอ่ยอะไรเอ่ยส่งเข้ามาเต็มที่คราวนี้ในพื้นที่ที่2พื้นที่ของป่าสงวนเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในการดูแลของกระทรวงทรัพย์ภายใต้กรมป่าไม้แต่สิ่งหนึ่งที่คนไม่รู้ก็คือว่าภารกิจใช้คำว่าภารกิจนะครับภารกิจในการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนนั้นเนี่ยได้ถูกถ่ายโอนไปที่ท้องถิ่นเป็น10ปีละเกิน10ปีด้วยแปลว่าอบต.เทศบาลทั้งหลายเนี่ยท่านจะต้องตั้งงบในการที่จะไปขอทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มาต่อสู้กับไฟป่าในพื้นที่ของท่านกระทรวงทรัพย์กรมป่าไม้เรานาทีนี้เราเคยของบประมาณไปแต่กรมสำนักงบบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณแล้วหน้าที่ในการดับไฟป่ามันถูกโอนไปอยู่ที่ท้องถิ่นแล้วฉะนั้นคุณไม่มีหน้าที่นี้เราทำอะไรไม่ได้ในพื้นที่สุดท้ายพื้นที่การเกษตรชื่อก็บอกอยู่แล้วจะให้กระทรวงทรัพย์ไปสั่งการในพื้นที่การเกษตรมันก็คงทำไม่ได้ถึงเป็นที่มาที่ผมบอกตั้งแต่แรกบอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาทุกหน่วยงานที่ดูแลในพื้นที่ของตนเองไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพย์กระทรวงมหาดไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงเกษตรเนี่ยท่านต้องออกมาแล้วก็เข้มงวดกับเจ้าหน้าที่ของท่านให้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเสียก่อนว่าภัยของมันคืออะไรโทษของมันคืออะไร คงต้องฝากนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนนะครับว่า 14 พฤษภาคมนั้นจะเป็นวันที่สำคัญของพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งเป็นวันที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็เป็นวันแห่งความเสมอภาคไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าสัวนายทุนใหญ่ร้อยล้านแสนล้านคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอยู่ในโรงแรมหรือกวาดถนนอยู่คุณมีความสำคัญเท่ากันคือคุณมี1คะแนนเสียงดังนั้น1คะแนนเสียงของท่านนั้นไปใช้ให้คุ้มค่าประเทศไทยก้าวต่อไปแล้วเนี่ยมันจะมีความยั่งยืนเต็มไปด้วยความมั่นคงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดการที่เราจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนั้นมันแปลว่าเราจะต้องมองไปให้ถึงอนาคตไม่ใช่แค่4ปีนี้แต่4ปีถัดไปถัดไปถัดไปก็จะย้อนกลับมาครับเรื่องสิ่งแวดล้อมว่าถ้าเราไม่รักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้ในอนาคตอาจจะไม่ต้องคิดเรื่องเลือกตั้งก็ได้เพราะน้ำท่วมโลกตายกันไปหมดแล้วฝากเบอร์18ของพรรคชาติไทยพัฒนาแนวนโยบายที่เรานำเสนอนั้นเราแน่ใจครับว่ามันไม่ได้หวือหวาแต่มันเป็นแนวนโยบายเพื่อความยั่งยืนเพราะนโยบายที่ดีต้องแก้ปัญหาของประเทศไทยในวันนี้และปัญหาในอนาคตไม่ใช่แก้ปัญหาวันนี้แล้วไปสร้างภาระให้กับลูกหลานไปสร้างปัญหาให้กับพวกเขาเหล่านั้นในอนาคตให้มันจบปัญหาเหล่านั้นที่รุ่นของพวกเราและนี่คือแนวนโยบายของชาติไทยพัฒนาที่เราเน้นเรื่องความยั่งยืนเพราะเราต้องการทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่ยั่งยืนเพื่อลูกหลานไทยต่อไปในอนาคต